สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Noom Hotty อีกเช่นเคยกับเกม Dragon Mania Legends นะครับผม อ่าก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาอัพนะครับผมเป็นตาสัญลักษณ์ระดับสีม่วงนะครับผมก็คือเป็นตาสัญลักษณ์ระดับสูงสุดเลยนะครับ ให้มังกรอ่าธาตุศักดิ์สิทธิ์ของผมอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็เคยได้อัพไปแล้วนะครับ แต่แต่ว่าในคลิปนั้นใส่ให้น้องโซเดนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเกิดอัพเกรดเป็นสีม่วงแล้วเนี่ยพลังโจมตี buff เนี่ยมันจะขึ้นไปเยอะขนาดไหนนะครับ โอเคนี่ผมก็บอกเลยว่าใช้เวลารวบรวมเนี่ยประมาณ หก เดือนได้ หก เดือนบวกๆได้เลยนะครับผมเพราะว่า เออมันค่อนข้างเก็บได้ค่อนข้างยากแล้วก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะครับ อันนี้ก็เลยแบบว่า ใช้เวลานานนิดนึงนะครับ แต่ก็ถือว่าคุ้มนะครับผม ก็ตาสัญลักษณ์สีม่วงนะครับผมก็คือถ้าเกิดใครแบบว่าอยากจะได้ทันทีเลยนะครับ ก็เดี๋ยวนี้เกมมันก็มีระบบเทพทูนะครับผมก็สามารถเติมได้นะครับน่าจะประมาณ สามพัน บาทนะครับ แต่ก็ ถือว่าแพงอยู่นะครับ แต่ว่าตามันก็ค่อนข้างแบบว่าเป็น top ของเกมแล้วอะไรนี้ก็ถือว่าส่วนตัวถ้าเกิดใครมีกำลังทรัพย์ขนาดนั้นก็คิดว่าคุ้มนะครับ ดีกว่าแบบว่าเก็บเองแล้วแบบว่าใช้เวลาค่อนข้างนาน แต่ถ้าเกิดสายฟรีที่แบบค่อยๆเล่นไปก็เอ่อก็สามารถเก็บได้นะครับผม อ่านี่ของผมก็เก็บเองนะครับผมก็เนี่ยครับ buff เดิมเนี่ยก็คือจะเป็นตราสัญลักษณ์นะครับ ก็คือมันจะช่วยเพิ่มพลังโจมตีนะครับอยู่ที่ประมาณ สามร้อยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่ม buff เอฟเฟกต์ด้านบวกนะครับ โอเควิธีการหาของสายฟรีนะครับอันหนึ่งก็คืออ่าเก็บเพชรนะครับผมเก็บเพชรให้ได้ประมาณ สามร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผมแล้วก็รออ่าลุงวานนะครับลุงวานจะมาขายของลดราคานะครับก็เก็บจากตรงนี้ได้นะครับผมก็คือจะได้หีบตัวตาสัญลักษณ์เนี่ยสีทองนะครับผมก็คือ ห้า อันเลยนะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับผมมันก็จะมีบางช่วงที่มันจะเอามาขายใน ตัวสินค้าตัว dungeon ตัวนี้นะครับผมก็แต่ว่าในรอบนี้ไม่มีนะครับมันจะสุ่มมาเป็นรอบๆนะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราจะหาได้ฟรีนะครับผมก็คือได้จากการทำ quest clan นะครับผม quest clan เสร็จแล้วก็เก็บเหรียญ clan มานะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เอ้ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับมาซื้อนะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายที่เราจะได้ก็คือจากการ เล่นตัวนี้ครับผมเป็นแคมเปญตาสัญลักษณ์นะครับตัวนี้ก็ถ้าเกิดเราชนะตัวบอสนะครับแต่ละด่านเราก็จะได้ตัวกันเขาเรียกว่าได้หีบในโอกาสในการเปิดหีบนะครับผม อ่าแล้วก็อีกอันนึงอันนี้ให้ค่อนข้างน้อยนะครับผมแล้วก็สุ่มได้ตาค่อนข้างกากก็คือเป็นกุญแจรายวันนะครับก็คือเก็บกุญแจได้ครบสามดอกก็จะเปิดหีบได้หนึ่งหีบนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับผมว่าตาสัญลักษณ์เนี่ยที่เป็นสีทองเนี่ยในของธาตุศักดิ์สิทธิ์นะครับมังกรเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบ สิบสองดาวเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีเท่าไหร่นะครับ อ่าเดี๋ยวก่อนจะอัพก็เดี๋ยวเอาของเดิมให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ นี่ครับผมของเดิมก็คือมังกรพลังโจมตีจะอยู่ที่หนึ่ง อ่า ห้าสิบเอ็ด ล้านล้านนะครับ เลือดอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านล้านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า buff หลังจากที่ buff มหัศจรรย์ตัวนี้นะผมโดย buff ตัวนี้นะมันจะเป็นการเพิ่มเอฟเฟกต์ด้านบวกนะครับที่มังกรตัวนี้ใช้นะครับผมมันก็เลยจะเพิ่มอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับผม buff ให้ทั้งทีมเลยนะเพราะว่าผมเลือกเป็นแบบ buff ทั้งทีมนะครับตอนนี้พลังโจมตีขึ้นจาก ห้าสิบเอ็ด ล้านล้านมาเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านล้านนะครับ ส่วนเลือดเนี่ย สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านล้านก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่น นะครับ ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านล้านเลยก็ถือว่าค่อนข้างเยอะมากอยู่นะครับผม จากหลักสิบขึ้นมาเป็นหลักพันเลยนะผมก็คือค่อนข้างเยอะเลย แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าถ้าเกิดเราอัพเป็นอัพเป็นตาสีม่วงแล้วเนี่ยมันจะเพิ่มขนาดไหนนะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวใส่ buff ไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะปิดฉากด้วยมังกรศักดิ์สิทธิ์นะครับในการโจมตีนะครับ มา นี่ครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านล้านนะครับ ถ้าเกิดเราโจมตีกดโดน perfect มันก็จะเพิ่มพลังโจมตีไปอีกนิดนึงนะครับผม โอเค มาเดี๋ยวเรามาอัปเกรดกันเลยนะครับ อัปเกรดตาสัญลักษณ์ เดี๋ยวเอาไว้รอบหน้านะครับผม รอบหน้าเดี๋ยวผมจะรีวิวกิจกรรมมังกรแต่ละรอบที่มันมาให้ทุกคนจะได้เล่นกันด้วยนะครับว่าใครมีเวลาเล่นก็จะได้เล่นอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค อันนี้ผมก็ได้อัปเกรดนะครับผมในการสีเทามาเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็เป็นสีเขียวเป็นสีน้ำเงินเนี่ยก็คือใช้ประมาณหกนะครับผม แล้วก็หกกับเหรียญตาสัญลักษณ์อีกห้าร้อยนะครับ ส่วนสีน้ำเงินเป็นสีทองเนี่ยใช้เจ็ดนะครับ กับเหรียญสองพันนะครับ นี่ผมก็สะสมมา สามหมื่นเก้าพัน เลยนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็มีสีเหลืองเนี่ยทั้งหมด หก อันแล้วนะครับ หก อันมันต้องใช้ในการอัพเนี่ยแปดอันนะครับ ก็คือแล้วก็ใช้เหรียญอีก หนึ่งหมื่น นะครับผมก็ใช้ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าเดิมของผมเนี่ยก็จะมีอยู่ในตัวน้องมังกรอ่าธาตุทรราชหนึ่งอันนะครับ แล้วก็จะเป็นของเดิมอยู่แล้วนะครับ ในมังกรศักดิ์สิทธิ์อีกหนึ่งก็จะรวมเป็นแปดอันพอดีก็จะสามารถอัพได้นะครับ ดังนั้นเราต้องถอดของตัวธาตุทรราชออกนะครับ โดยเสียค่าถอดก็คือใช้เหรียญหนึ่งร้อยนะครับ อันนี้ถอดเลยนะครับ เราก็จะเหลือแค่ตาสัญลักษณ์ยอมรับไว้นะครับ อันนี้ก็พอเราถอดออกมามันก็จะรวมเป็นแปดนะครับ โดยในมังกรศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันก็จะขึ้นมานะครับ อย่างอันนี้มันก็จะไม่ขึ้นนะครับว่าให้ให้อัพได้นะครับ ดังนั้นเราต้องเข้าไปดูในตัวนะครับ นี่ครับผมเข้าไปดูในตัวเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็นอัปเกรดนะครับผม แต่อย่างอันนี้เนี่ยตาสัญลักษณ์ยอมรับคือมันมีไม่ครบ มันก็เลยจะไม่มีคำว่าอัปเกรดนะครับ อย่างนี้เป็นตาสัญลักษณ์ตัว มหัศจรรย์นะครับ มันก็ครบแปดอัน รวมกับตัวที่ใส่อยู่มันก็เลยมีให้อัพมีให้อัปเกรดนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเกรดกันเลยนะครับ ใช้ หนึ่งหมื่น เลยนะครับ ค่อนข้างตึงจ้า นี่ครับผมก็ได้ buff เอฟเฟกต์ด้านบวกเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็มีพลังชีวิตเพิ่มขึ้นอีก สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีกเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับ ก็เอ้ย สามร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พูดผิด แล้วก็นี่ครับพลังโจมตีก็จะกลายเป็นเอ่อ ก่อน buff นะครับผม หลังจากที่ใส่ตาสัญลักษณ์ที่อัปเกรดมาแล้วจาก ห้าสิบ กว่าล้านก็จะกลายเป็น หกสิบสาม ล้านล้านนะครับ มาเรามาดู หกสิบสาม ล้านล้านเพิ่มขึ้นเป็นเท่าไหร่นะครับ นี่ครับผม หกสิบสาม ล้านล้าน แต่ก่อนหน้านี้ที่มันเป็นสีทองคือมันเพิ่มพลังโจมตีเป็น หนึ่งพัน กว่าล้านล้านนะครับ แล้วก็พอเป็นสีม่วงเนี่ยพลังโจมตีก็เพิ่มขึ้นเป็นอีกเป็น สองพันสามร้อย กว่าล้าน สามร้อยสามสิบแปด ล้านล้าน แล้วก็ เลือดเนี่ยจาก หนึ่งหมื่น ล้านล้านก็กลายเป็น สองหมื่นสองพัน ล้านล้านเลยนะ คือเพิ่มขึ้นทุกอย่างเกือบสองเท่าเลยนะครับ ไม่ใช่เกือบสองเท่า ก็คือสองเท่าบวกๆนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ถือว่า อัปเกรดเยอะมาก แล้วก็คุ้มมากที่จะอัพนะครับผม ใครอัพก็เนี่ยบอกเลยว่าโคตรสุดของเกมนี้แล้วนะครับ มาเดี๋ยวเราจะปิดฉากการโจมตีด้วยพลังโจมตี สองพันสามร้อยสิบเอ็ด ล้านล้านนะครับผม อันนี้ก็คือเพื่อนอีกสองตัวก็คือได้บัฟ อ่า ได้เขาเรียกว่าได้พลอย พลอยได้ผลประโยชน์ไปด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะปิด damage เลยแล้วกันนะครับผม ถือว่าขึ้นเยอะมากเนี่ยครับ สองพันสามร้อยสี่สิบแปด ล้านล้านเลยนะครับ คือเยอะโคตร โอเคนะครับผม อันนี้ก็อัปเกรดตาสัญลักษณ์ก็ได้จบไปแล้วนะครับ คลิปนี้ใช้เวลากว่าจะได้คลิปนี้คือใช้เวลาในการดอง <laughs> ตาสัญลักษณ์เนี่ยประมาณหกเดือนเลยนะครับผม กว่าจะได้หนึ่งคลิปมา โอเค คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน โอเค เมื่อกี้เราถอดตาสัญลักษณ์ไป เดี๋ยวเราใส่คืนให้น้องหน่อยแล้วกันนะครับ ก็เรามีอยู่เศษ เศษเสี้ยวมีอยู่อันนึงนะครับ เดี๋ยวเราใส่คืนให้น้องทรราชแล้วกัน ตัวนี้นะครับ อย่างน้อยพอแบบได้มี ประดับบารมีบ้างนะ พอมันได้ใช้ พอได้เอฟเฟกต์ด้านบวกบ้าง นี่ครับผม โอเค คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ